โอโม่ไม่อยากถ่ายรูปกับเมสซี่ ริโอเนล เมสซี่ครับชายที่มีแต่คนอยากถ่ายรูปด้วยเนี่ยบางคนเนี่ยฝ่าทั้งการ์ดฝ่าทั้งฝูงชนครับเพื่อที่จะถ่ายรูปกับเมสซี่สักช็อตหนึ่งในชีวิตครับบางคนเนี่ยใช้เวลาทั้งชีวิตเลยเพื่อที่จะแลกกับการถ่ายรูปกับริโอเนล เมสซี่สักรูปหนึ่งครับแต่มีเด็กคนหนึ่งครับที่ไม่สนใจเรื่องนี้เลยนั่นก็คือดานี่โอโม่นั่นเองครับตอนนั้นเนี่ยเมสซี่ยังคงวัยรุ่นและโอโม่เนี่ยยังคงเด็กมากๆครับเมสซี่เนี่ยมีโอกาสที่จะไปเยี่ยมแคมป์ฝึกของพ่อของดานี่โอโม่ครับพ่อโอโม่เนี่ยก็เรียกโอโม่และเด็กทุกคนเนี่ยมาถ่ายรูปกับเมสซี่หน่อยแต่โอโม่เนี่ยไม่อยากไปครับเพราะอยากเล่นบอลไม่สนเมสซี่เลยสักนิดครับพ่อเนี่ยก็บังคับครับว่าต้องไปเดี๋ยวนี้โอโม่เนี่ยก็เริ่มหงุดหงิดแล้วก็พูดกับพ่อว่าแค่ถ่ายรูปก็พอใช่ไหมจะได้ไปเล่นบอลต่อสุดท้ายก็เป็นภาพอย่างที่ทุกท่านเห็นนั่นแหละครับแล้วรู้แล้วใช่ไหมครับว่าทำไมไอ้เด็กคนนี้ถึงไม่ยิ้มเลย